น้าหงา ร่ายกลอนตอกฮุนเซน เป็นผู้นำหยำเปเทยาดอง น้าหงาคาราวาน สุรชัย จันทิมาธร ศิลปินแห่งชาติ โพสต์กลอน หลังฮุนเซนหยันไทยว่า มีแต่โจรที่กลัวศาล สื่อมีไว้ทำไม มีให้คิด ทั้งต่อติดกลั่นกรองสมองหมอ วันวันพ่นบนพูดสูตรพระลอ จุดจบก็โศกานาฏกรรม จะเดี่ยวโชโก้เก๋เท่หาเสียง จะฟาดเหวี่ยงว้าวุ่นดูหุนหัน เอาแต่ประโยชน์ตนคนสำคัญ ฮุนเซนหยันวันวันเป็นข่าวกรอง ใช้ เฟซบุ๊ก รุกขคาดอาจพังพับ สังคมเกินจะรับและยกย่อง เป็นผู้นำหยำเปเทยาดอง อย่างนี้ต้องท่องเที่ยวไปเดี่ยวโชว์